อาการต้นทุเรียนขาดธาตุอาหารหลักนะครับ ขาดธาตุอาหารหลักนะครับ คือ เราอาจจะเน้นอาหารเสริมเยอะเกินไปนะครับ เยอะเกินไปหรือว่าเราใช้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีที่มันมีธาตุอาหารหลักน้อยเกินไปนะครับ เราก็ต้องควรเสริมด้วยตัว ธาตุอาหารหลักเขานะครับ อย่างผมแนะนำก็คือจะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ อาจจะเป็นสูตรเสมอ 15 15 16 16 16 นะครับ หรือว่า 20 8 8 ก็ได้นะครับ เพื่อ จากที่เราอาการที่เราสังเกตเห็นไหมครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะ ให้เราสังเกตใบชุดเลขใบชุด2นะครับ ทุเรียนเนี่ยเราต้องสังเกตอาการที่ใบเขานะครับอาการที่ใบเขานะเห็นไหม ใบเลขมันเล็กนะครับ พอใบมาเป็นชุด2มันเริ่มกลางใหญ่นะครับ ต้นนี้คือต้นทุเรียนที่ผมซื้อมาในราคา100 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ได้ใบมา2ชุดแล้วนะครับ ได้ใบมา2ชุดแล้ว ตอนนี้อายุประมาณ7 เดือนนะครับ ประมาณ7 เดือนนะ ได้ใบมา2ชุดนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าใบเนี่ยมันจะมีอายุ 90 วันนะ ใบ1ชุดมันจะมีอายุประมาณ 90 วัน หรือประมาณ 3 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น7 เดือนได้ใบ2ชุดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรที่จะทำให้ได้เยอะกว่านั้นนะครับ ก็คือควรที่จะทำให้ได้เยอะกว่านั้นนะครับ เพราะว่า อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาสังเกตอาการของต้นของเราเองนะครับ อย่างชุดเลขเนี่ยใบมันเล็กเห็นไหมพอใบมันเล็กปั๊บผมก็เร่งอาหารเสริมให้เขาเยอะนะครับ เสริมอาหารให้เขาเยอะทีนี้พอมาชุด2โอเค อาหารเสริมเขาเยอะแล้วคือเสริมทางใบนะครับอาหารเสริมทางใบเขาเยอะแล้วใบเขากลางใหญ่แล้วนะครับแต่ปัญหามันก็คือเห็นไหมก้านไหมเห็นก้านมันเล็กไหมครับ ก้านมันเล็กนะครับเห็นไหมครับเพราะว่า ผมให้อาหารเสริมเขาเยอะนะครับแต่ว่าอาหารหลักนะครับอาหารหลักก็คือ N P K อ่ะเขาได้น้อยนะครับเขาได้น้อยนี่คือ อาการ ขาดนะครับขาดอาหารหลักนะครับก็คือ เปรียบเสมือนคนน่ะกินแต่อาหารเสริมนะครับแต่ข้าวไม่ได้กินเลยเพราะข้าวมันเป็นอาหารหลักของคนใช่ไหมข้าวไม่ได้กินเลยกินแต่ผักกินแต่ผลไม้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม ใบใหญ่นะครับแต่ก้านมันเล็กนะครับ อย่างนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหาก็คือต้องมาเพิ่มนะครับต้องมาเพิ่มปุ๋ยเคมีที่ ผมใช้อยู่นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ผมจะใช้เท่ากันทั้งสวนนะก็คือ ต้นขนาดนี้ผมก็จะใช้1ช้อนชานะครับ1ช้อนชาก็คือผมจะใช้สูตรเสมอนะ15 15 15นะครับหรือบางครั้งผมอาจจะสลับกับ28 8นะ แสดงแต่อาการอย่างเงี้ยแสดงว่า ธาตุอาหารหลักเขาไม่พอนะครับ คือปุ๋ยเคมีมันน้อยนะครับเพราะฉะนั้น ครั้งหน้าที่ผมจะใส่นะผมก็ต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยเคมีให้เขานะครับเพื่อที่จะให้เขาไปขยายตรงลำต้นนะครับขยายกิ่งนะครับเพื่อ ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับ ก็ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเพิ่งใส่ ปุ๋ย อินทรีย์เคมีขี้ค้างคาวไปนะครับ633นะผมก็ต้องเว้นไปอีกนะครับก็ห่างกัน15วันนะก็คือผมจะใส่ต้นเดือนนะครับต้นเดือนกลางเดือนนะครับผมจะใส่ประมาณนี้เลยครับผมไม่ต้องนับวันนะผมไม่คือของผมไม่มันไม่เป๊ะๆผมก็ใส่ต้นเดือนกลางเดือนต้นเดือนกลางเดือนมี20วัน28วัน30วันแล้วแต่เดือนผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะเป็น15วันบ้าง14 12วันบ้างประมาณนั้นนะครับสลับกันไปนะ ทีนี้ ผมก็จะมาเพิ่มแล้ว จากปุ๋ยเคมีที่ผมใส่1ช้อนชาเนี่ยถ้ามันเป็นอาการอย่างเงี้ย มันเป็นบางต้นนะครับมันไม่ได้เป็นทุกต้นนะมันเป็นบางต้นนะครับผมก็จะมาเพิ่มปุ๋ยเคมีแล้วนะก็คืออาจจะเพิ่มเป็น2ช้อนชานะครับเพิ่มเพื่อให้เขาเอาอาหารหลักไปบำรุงกิ่งบำรุงก้านของเขานะครับ ที่ผมเจอมันก็จะมีบ้างนะบางต้นนะครับมันแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกต้นนะแต่ต้นนี้นะก็คือเห็นชัดนะครับเห็นถึงการดูแลของเราเลยนะว่าอันนี้นะครับใบที่มาจาก กล้านะครับมาจากถุงนะเห็นไหมอันนี้เป็นใบชุดเลขนะเห็นไหม พอใบชุดเลขปั๊บเนี่ยเล็กเห็นไหมครับแสดงว่าอาหารเขาไม่พอนะครับพออาหารเขาไม่พอผมก็เริ่ม เสริม อาหารทางใบนะครับ ทำให้ใบมันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ อาหารหลักเขาก็ไม่พออีกนะครับนี่คือเรามาวิเคราะห์ปัญหาของอาการต้นทุเรียนกันนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เริ่มปลูกทุเรียนนะครับเริ่มปลูกทุเรียนใหม่ยังไม่เคยเจออาการอย่างนี้นะครับก็มา แนะนำนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาของต้นทุเรียนเราเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนมันไม่ชะงักนะครับให้มันเจริญเติบโต ได้ไปที่ดีขึ้นนะครับก็ ต้องใช้เคมีบ้างนะแต่ มันอาจจะไม่เป็นทุกที่นะครับดินบางที่เนี่ยดินบางพื้นที่เนี่ยเขามีธาตุอาหารเยอะนะครับเขาก็จะไม่เป็นเหมือนผมนะแต่ดินของผมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องแก้ปัญหากันไปนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนอาการที่กิ่งมันโค้งๆอย่างนี้นะครับ ท่านจะเอาไม้มาดามเพื่อที่ให้มันตรงอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ดามก็ได้ของผมผมจะไม่ดามนะเพราะว่า ของผมอ่ะมันมีต้นกล้วยเยอะนะครับ ลมมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าบางที่เนี่ยที่แบบไม่มีต้นไม้เลยแบบปลูกแต่ทุเรียนเลยนะครับไม่มี อะไรมาบังลมให้เขาเนี่ยควรที่จะ ดามกิ่งนะครับไม่งั้นมันอาจจะทำให้กิ่งทุเรียนของท่านหักได้นะ ควรที่จะเอาไม้ไผ่มาก็ได้ครับปักห่างๆโคนนะครับปักเฉียงๆขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเหมือนผมเคยทำคลิปไปนะก็คือปักจากนอกมาเลยอย่าไปปักใกล้ๆโคนนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะทำให้รากทุเรียนเราขาดอีกนะครับเดี๋ยวมันก็จะชะงักอีกนะครับปักมาไกลๆเลยครับแล้วก็เอียงๆมาแล้วก็มาผูกไว้อย่างนี้นะครับ แต่ สำหรับผมไม่ได้ทำนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มา อธิบายนะครับอธิบายให้ชมนะครับว่า ปัญหานะครับในการแก้ปัญหาเรื่องการขาดปุ๋ยขาดสารอาหารของทุเรียนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ